ผมมันไม่ตายง่ายๆหรอก ตายยากนามสกุลผมมันยอดอยู่แล้ว ผมนามสกุลดวงแข็งไงอาจารย์ แข็งอย่างเงี้ยแหละดวงผม ผมถูกฆ่ามาตั้งหลายครั้งแล้ว บางครั้งพวกที่ฆ่าผมเนี่ยเขาก็หามไปทิ้งที่ทุ่งนา เขาคิดว่าผมตายเรียบร้อย แต่พอเช้าผมก็ฟื้นขึ้นมาอีก ผมเคยขึ้นศาลมาแล้วหลายต่อหลายหน เข้าคุกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ในที่สุดก็ออกมาลอยนวลอยู่อย่างเงี้ย ทุกทีแหละ ถ้าไม่ใช่เพราะดวงแข็งแล้วจะเป็นเพราะอะไรล่ะครู นั่นก็คือสิ่งที่นายปันดวงแข็งมักจะบอกกับครูไพบูลย์เสมอ เวลาที่มาเจอหน้ากัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ปีนั้นที่วัดที่บ้านของครูไพบูลย์ได้มีการจัดงานฉลองโบสถ์ใหม่ ครูไพบูลย์เป็นกรรมการร่วมกับชาวบ้านอีกคน งานวัดเขาจัดกัน2 วัน 1 คืน มหรสพสมโภชมีทั้งหมอลำ มีหนังแล้วก็มีรำวงที่เยาวชนจัดขึ้นอีกต่างหาก โดยที่ไม่ได้อยู่ในความดูแลการควบคุมของคณะกรรมการ เนื่องจากหมู่บ้านของครูไพบูลย์ตั้งอยู่ในดงของพวกนักเลง และทุกครั้งที่มีงานวัดก็มักจะมีการฆ่ากันตีกันอยู่เสมอ ส่วนมากก็มักจะเป็นคนจากหมู่บ้านใกล้เคียง ส่วนชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นไม่เคยเป็นอะไร เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ไม่มีการตีกันฆ่ากัน ครูไพบูลย์กับผู้ใหญ่บ้านเลยขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากอำเภอมาดูแลความสงบให้ งานครั้งนี้ก็เลยได้เจ้าหน้าที่มา3 คน หัวหน้าสายก็มียศเป็นนายดาบ ซึ่งรู้จักกับครูไพบูลย์ดี ตอนหัวค่ำจะมีคนมาชมเป็นจำนวนมาก ก็ยังดูสงบดี แต่พอ2 ทุ่มผ่านไป ความโกลาหลก็เกิดขึ้น ครั้งแรกเกิดขึ้นที่เวทีรำวงก่อน ต่อมาก็ขยายเข้าไปในวัด ครูไพบูลย์ก็อยากรู้ว่าใครเป็นต้นตอในเรื่องที่ก่อความวุ่นวายครั้งนี้ ก็เลยเดินไปที่มุมหนึ่งของวัด คนจำนวนมากกำลังมุงดูคนสองคนที่กำลังคุยกันอยู่ ครูไพบูลย์ก็อยากรู้ว่าสองคนนี้เป็นใคร ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่ก็ยังไม่ทันเห็นว่าเป็นใคร เพราะว่ามีคนมุงดูเยอะมาก ต่อมามีเสียงดังออกมาจากกลุ่มคน ครูไพบูลย์ถึงได้รู้ว่าสองคนที่คุยกันนั้นเป็นใคร ก็เป็นเสียงของนายดาบหัวหน้าสายถามว่า นี่คุณปันดวงแข็งใช่ไหม ใช่แล้ว แล้วทำไมไปตีหัวเขาล่ะ ก็ไอคนนั้นน่ะมันเตะผมลงมาจากเวทีรำวงอะครับ นายปันก็ตอบด้วยความเมา อ้าว ทำไมถึงเตะล่ะ ผมไม่ทราบ ผมขึ้นไปรำวงได้แค่รอบเดียวเท่านั้น เขาก็เตะผมลงมา คนเห็นเหตุการณ์ก็พูดขึ้นมาบ้าง ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพ่อดาบ ไอเนี่ยมันเมาเหล้าแล้วก็ขึ้นไปก่อกวนบนเวทีรำวง แล้วมันก็จะตีกับพวกคณะกรรมการรำวงเขาก่อน เขาก็เลยเตะมันลงจากเวทีรำวงมาเนี่ยแหละ อ้าว จริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไม่จริงครับ ไม่จริง แล้วเอายังไง แล้วจะเอายังไง นายดาบเขาก็หันไปถามคนรอบๆ เสียงคนกลุ่มนั้นก็บอกว่า ปล่อยมันดีกว่า อย่าไปจับมันเลย อ่ะ ปล่อยก็ปล่อย คืนนี้อย่าให้มีเรื่องมีราวกันอีกนะ ถ้ามีอีกจะจับส่งอำเภอแน่ ปันก็ตอบว่า ครับ ผมจะไม่ทำอะไรให้พ่อดาบลำบากใจเลยครับ นายปันก็ยืนยันอย่างนั้น ผ่านเที่ยงคืนไปไม่ถึง10 นาที ครูไพบูลย์เพิ่งจะหลับไปได้แค่แป๊บเดียว ก็ต้องผวาตื่น แล้วก็รีบลุกขึ้นมา มีคนฆ่ากันตาย เสียงผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ที่วัดพูดขึ้น ครูเขาฆ่าปันดวงแข็งตายแล้ว ฮะ ฆ่าที่ไหนล่ะ ที่ประตูวัดฝั่งทิศตะวันตกนั่นไง ตายจริงๆเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตายแน่หรือเปล่า ครูลองไปดูสิ อ้าว แล้วมันไปทำอะไรเขาล่ะ ฉันก็ไม่รู้ ครูใหญ่ไปดูเถอะ มันนอนตายจมกองเลือดอยู่ข้างประตูน่ะ ไม่มีใครไปสนใจไปดูมันเลย เอ้า ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ครูไพบูลย์เดินผ่านบันไดศาลาไปได้ประมาณสัก10 เมตร เวลานั้นพระจันทร์ก็กำลังฉายแสงสว่างไปทั่ว ครูไพบูลย์มุ่งหน้าเดินไปทางประตูวัด ไม่ได้สนใจกับอะไร พอเดินไปถึงเกือบถึงประตูวัด ก็ได้ยินเสียงคนเดินมาข้างหลัง คนที่เดินมาตะโกนเรียกชื่อครูไพบูลย์ ครูไพบูลย์ก็หยุดชะงัก แล้วหันไปทางเสียงเรียก ครูใหญ่จะไปไหนล่ะครับ ปรากฏเป็นนายดาบตำรวจคนนั้น ผมได้ยินแม่ใหญ่เขาพูดว่า เขาฆ่าไอ้ปันใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่ครับ เขาหามาไปทิ้งที่ประตูวัดข้างกอไผ่นั่นแหละอ๋อ แล้วใครฆ่ามันเหรอครับ บักดวง ครูก็ถามต่อว่า แล้วจับได้หรือเปล่าครับ นายดาบก็บอกว่า มันหนีไปแล้ว นายตำรวจตอบหน้าตาเฉย ครูก็ถามต่อว่า น่าจะจับไปดำเนินคดีนะครับ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ อ้าว แล้วทำไมหัวหน้าถึงไม่จับมันไว้ล่ะครับ ผมมีเหตุผลบางอย่าง ผมก็เลยไม่จับ เหตุผลอะไรล่ะครับนายดาบ ผมว่าบักดวงมันทำถูกแล้ว อ้าว พูดอย่างนี้ล่ะ ถูกยังไงล่ะครับ ก็บักปันเนี่ยไปตีมันก่อน บักดวงมันก็เลยใช้ขวานฟันหัวเอา ความจริงนะไอ้ปันเนี่ยมันควรจะตายตั้งนานแล้วอยู่ไปก็หนักแผ่นดิน งานการก็ไม่ทำนอกจากจะหาลักวัวลักควายชาวบ้านเขาไปกินไปขาย ก็ปล้นเขา ปล้นได้แล้วก็เอาเงินไปซื้อเหล้า เคยจับไปตั้งหลายครั้ง แต่ว่าไม่มีพยานพอก็ทำอะไรมันไม่ได้ เพราะว่าคนกลัวมันจะฆ่าเอา มันก็เลยหลุดออกมาทุกที ผมว่าบักดวงอ่ะฆ่ามันเนี่ยคราวนี้ถูกที่สุดแล้ว ทางตำรวจจะได้สบายใจ แผ่นดินบ้านเราก็จะได้สูงขึ้นกว่าเก่านายดาบคนนั้นก็ให้เหตุผลประกอบสาเหตุที่ไม่จับบักดวงดำเนินคดี พร้อมกับเดินไปกับครูไพบูลย์ช้าๆ ครู่หนึ่งก็เดินมาถึงที่นายปันนอนตายอยู่ นายดาบก็เปิดผ้าที่คลุมหัวปันออก ทั่วร่างกายเต็มไปด้วยเลือดที่ยังไม่แห้งสนิท คละเคล้าไปด้วยขี้ดินขี้โคลน หน้าตาปูดบวมไปหมด นายดาบก็พูดว่า ครูใหญ่ดูสิ หัวมันแตกเวอะหวะไปหมดเลยครูก็พูดว่า ถูกฟันหลายแห่งเลยนะเนี่ย โอ้ย ใช่ นอกจากนี้มันยังถูกตีด้วยค้อน ครูใหญ่มองดูตรงหูมันสิเนี่ย โดนตีอยู่หลายครั้งเลย โอ้ย ใช่ใช่ใช่ มีรอยแทงด้วยหรือเปล่าครับ ไม่มี ไม่มี ผมดูแล้ว แค่เนี้ยก็ไม่รอดแล้ว ไม่จำเป็นต้องแทงซ้ำอีกก็ได้ นายดาบพูดหน้าตาเฉย เหมือนกับเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาเสร็จแล้วก็ยืนกวาดสายตาไปรอบๆ ขณะที่ครูไพบูลย์ยืนนิ่งอย่างกับรูปปั้น นายดาบก็พูดว่า บ้านเราเนี่ยคงจะอยู่อย่างสงบไปอีกนานเลยครับ ครูไพบูลย์ก็พูดว่า หมอเนี่ยมันก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมากเลยเหรอครับ โอ้โห ประวัติในแฟ้มคดีมีเยอะที่สุดเลย ทั้งปล้นฆ่าอินฆ่าผู้ใหญ่บ้าน เอาปืนเถื่อนมาขาย ลักควายแม่ใหญ่สิม แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะ ยิงหัวหน้าสถานีตำรวจคนก่อนเนี่ย มันก็เนี่ยแหละเป็นคนทำ พูดแล้วก็ถมน้ำลายใส่พื้นดิน ครูไพบูลย์ก็ถามต่อว่า ตอนที่เขาฆ่ามันนายดาบอยู่ที่ไหนหรอครับ ผมกำลังจะไปนอน เดินออกจากวัดยังไม่เท่าไหร่ก็ได้ยินเสียงพวก พอวิ่งมาถึงไอ้ปันมันก็ลงไปนอนคลุกฝุ่นแล้ว แล้วตอนนั้นไอ้ปันมันทำอะไรอยู่เหรอครับ ถึงได้โดนเขาทำ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ช่างมันเถอะ อย่าไปสนใจมันเลยครับ มันตายไปแล้วก็สบายใจเราไปกินเหล้ากันดีกว่า นายดาบชวนครูไพบูลย์แล้วก็เดินนำเข้าไปในวัด แล้วศพของมันจะทำยังไงล่ะครับ ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ จนกว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมาชันสูตรศพ ก็ต้องรอสายๆเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ เราทำอะไรไม่ได้หรอกครับตามหลักการเนี่ยนะคืออย่างนี้เขาจะไม่ยอมให้เราแตะต้องศพเลยจนกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและคณะแพทย์จะมาทำการพิสูจน์พลิกศพแล้ว นายดาบแกก็อธิบายให้ครูไพบูลย์ฟัง ครูไพบูลย์ก็เดินตามหลังแกไปด้วยหัวใจที่หดหู่แล้วก็เศร้าสลด เจ้าปันดวงแข็งเนี่ยเขาเป็นภัยกับสังคม แล้วก็ทำทุกอย่างตามที่นายดาบคนนี้พูดจริงหรือเปล่าครูไพบูลย์ก็ไม่รู้ แต่ในทางส่วนตัวครูไพบูลย์กับเจ้าปันก็สนิทกันดี พบเจอกันทีไรก็รู้สึกว่าครูไพบูลย์ได้หัวเราะทุกครั้งปันจะมีเรื่องตลกขบขันมาเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆ เวลาที่สนุกมากก็คือเวลาที่ปันมันเมากัญชาแต่ตอนนี้ปันมันตายไปแล้วใครจะเอาเรื่องตลกๆมาเล่าให้ฟังอีก ครูไพบูลย์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนอย่างไม่รีบร้อนเพราะว่ายังมีเวลาเหลืออีกมากถึงจะถึงเวลาปิดงานแล้วครูไพบูลย์ต้องไปกล่าวปิดงานแทนนายอำเภอเมื่อกล่าวปิดงานเสร็จแล้วก็กลับอำเภอแดดยามเช้าก็ออกจะร้อนไปหน่อยจนกระทั่งแกรู้สึกแสบตาแล้วก็หายใจไม่เต็มปอดเพราะว่าแกนั้นนอนน้อยมากแทบจะไม่ได้นอนเลยสักงีบเพราะหลังจากที่ดูศพไอ้ปันแล้วนายดาบก็ชวนแกไปกินเหล้ากินกันต่อจนถึงตี 3กว่าๆถึงได้แยกกัน ครูไพบูลย์ไม่กล้านอนที่วัดเพราะว่ายังมีภาพไอ้ปันนอนจมกองเลือดติดตาก็เลยขี่รถกลับไปนอนที่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านนี้ไปเกือบ6 กิโลเมตร พอถึงบ้านแล้วแกก็ไม่รู้ว่าจะบังคับสายตาให้หลับลงได้ยังไงเอาเป็นว่าคืนนั้นครูไพบูลย์ก็ไม่ได้หลับเลยแม้แต่งีบเดียวเวลาขับรถก็เลยรู้สึกง่วงแล้วก็หายใจไม่เต็มปอด พอขี่รถไปถึงสะพานก็เห็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งขับรถสวนทางมาในรถนั้นมีร่างของคนนอนขดอยู่อย่างสงบมีผ้าขาวม้าที่เลอะไปด้วยเลือดและขี้ฝุ่นทั่วร่าง มีบางส่วนที่สังเกตว่ามีเลือดไหลซึมออกมาไม่ขาด ครูก็ถามว่าใครเป็นอะไรอ่ะ เพื่อนก็ตอบว่าบักปันนะดิ อ๋อเมื่อคืนนี้ใช่ไหมใช่ใช่มันฟื้นขึ้นมาตอนสว่างนี่เองฉันสงสารมันก็เลยกำลังจะพามันไปหาหมอ โอ้ดวงมันแข็งจริงๆ ครูไพบูลย์คิดกับตัวเอง ปรากฏว่าในปันดวงแข็งมีอายุไปอีกหลายปีตั้งแต่ที่มันคืนชีพในครั้งนั้นมันยิ่งอาละวาดมากขึ้นกว่าแต่ก่อนตำรวจยังต้องยอมมันมาทีหลังก็ได้ข่าวว่านายปันไปฆ่าบักดวงที่เป็นคู่อริแล้วก็ฆ่านายดาบตำรวจคนนั้นด้วย ชีวิตไอ้ปันดวงแข็งในระยะหลังเนี่ย ครูไพบูลย์ก็ไม่ได้สนใจอะไรนักหนา ชีวิตของมันไม่ได้มาพัวพันเกี่ยวข้องกับชีวิตของครูเลย ปีนั้นครูในโรงเรียนได้ซื้อที่นาของแม่ไอ้ปัน พี่น้องไอ้ปันก็เห็นด้วยกับการซื้อขายที่นาของแม่ มีแค่ปันคนเดียวที่ไม่ยอมขาย มันอ้างว่าเป็นที่ดินของพ่อ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ขาย ถึงขายก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ที่สำคัญที่สุดก็คือ ปันไม่ยอมให้ผู้ซื้อเข้าไปทำนาแปลงนั้น ผู้ซื้อก็ไม่ยอม เพราะถือว่าได้ทำการซื้อขายอย่างถูกต้องแล้ว ก็เลยเข้าไปทำนา เวลาผู้ซื้อเข้าไปทำนา ปันก็จะแบกของไปทำนาด้วย ผู้ซื้อทำด้านหนึ่ง ปันก็ทำอีกด้านหนึ่ง ใครทำเร็วกว่าก็ได้เนื้อที่มากกว่า ใครทำช้าก็ได้เนื้อที่น้อย พวกครูในโรงเรียนของครูไพบูลย์พอเห็นแบบนั้นแล้วก็เลยแจ้งตำรวจ ตำรวจก็จับมัน จับไปได้ไม่นานก็ปล่อย เมื่อถูกปล่อยออกมา ปันก็กลับมาทำนาอีก มันยิ่งแข็งข้อแล้วก็คุยโม้กว่าเดิม ก็ปันมันดวงแข็งนี่ครับ ก็ดีนี่ โชคดีนะ จะทำยังไงนะ ฉันถึงจะดวงแข็งได้อย่างนายปัน ไม่มีใครดวงแข็งเหมือนผมหรอกครับครู เนี่ย ผมจะจับครูประยุทธ์ให้ได้เลย มาบุกรุกที่นาของผม ผมปรึกษาทนายมาแล้ว เขาคุกคราวเนี้ย เท่ากับผมได้เสื้อเนทางกฎหมาย ใครจะว่ายังไงผมก็ไม่กลัวหรอก พี่สู้กับผมด้านกฎหมายไหมล่ะ นายปันก็พูดกับครูไพบูลย์เชิงท้าทาย อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยปัน เห็นใจเขาหน่อยเถอะ โอ้ไม่ได้หรอกพี่ ผมจะเล่นงานมันจริงๆ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ปันพูด ครูประยุทธ์ต้องต่อสู้กับปันถึง2 ปีเต็ม ถึงจะได้เป็นเจ้าของนาแบบสมบูรณ์ตามกฎหมาย ทั้งที่รู้ว่าคดีถึงที่สุดแล้ว แต่ปันก็ยังหาเรื่องก่อกวนอยู่ดี แต่ในที่สุดปันก็เลิกกวนครูประยุทธ์ไปเอง โดยหาทางทำกินอย่างอื่น ครูไพบูลย์มารู้ที่หลังว่า ปันจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้ว ไปทำสวนอยู่แถวแถวโขงเจียม ครูไพบูลย์ก็รู้สึกดีใจกับปัน ก็คิดว่าจะได้เป็นคนดีกับเขาสักที แต่วันหนึ่งขณะที่ครูไพบูลย์กำลังยืนพิงเสาดูสนามหญ้าที่หน้าโรงเรียนแบบเงียบๆ ครูประยุทธ์ก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า บักปันมันตายแล้วนะพี่ เอ้ยปันไหนอ่ะ ก็ไอ้ปันดวงแข็งอะครับ อ้าว มันเป็นอะไรล่ะทีนี้ เขายิงมันครับ โอ้ ไหนบอกว่ามันไม่ตายง่ายๆเพราะมันดวงแข็งไงล่ะ ไม่ตายไม่ได้หรอกพี่ เขาว่าหน้าตามันเนี่ยไม่เหลือเลย รอยกระสุนทะลุหน้ามันเท่ากับ2กำปั้นผมเนี่ย ครูประยุทธ์กำกำปั้นแล้วแนบเข้าที่หน้าเพื่อประกอบคำพูด ครูไพบูลย์ก็คลางอย่างปลงใจ แล้วก็คิดต่อไปว่าในที่สุดก็ตายจนได้นะ ปันดวงแข็ง ดวงปันก็คงไม่แข็งเท่าลูกปืนหรอก เป็นเพราะว่ามันก่อกรรมทำชั่วเอาไว้เยอะนั่นเอง แข็งแค่ไหนก็ไปไม่รอด ดวงคนมันมีอำนาจมากก็จริง แต่สู้อำนาจของกรรมไม่ได้หรอก เรื่องนี้สรุปแล้วไม่รู้ว่าเพราะดวงแข็งหรือว่าเพราะกรรมเยอะกันแน่ ที่ถูกฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักที วันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยโอวาทธรรมจากหลวงปู่มั่น เกิดแล้วต้องตาย จะช้าหรือเร็วก็ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ตรงที่ว่าเราจะตายแบบผู้มีกิเลสหนา หรือตายแบบผู้ที่เอาชนะกิเลส หลวงปู่มั่นภูริทัตโต